สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูนะคะที่ต้องการจะใช้งานนะคะ OBS Studio นะคะในการทำคลิปการสอนนะคะ หลังจากคลิปที่1นะคะที่เราได้ติดตั้งนะคะในส่วนของโปรแกรมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาใช้โปรแกรมกันนะคะว่ามันใช้ง่ายจริงหรือเปล่านะคะ เมื่อคุณครูนะคะเข้ามาที่หน้าตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าหน้าการใช้งานหน้าต่างการใช้งานของ OBS Studio นะคะ ส่วนที่เราจะใช้งานบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะตรงฉากตรงนี้นะคะ และแหล่งสัญญาณค่ะ คุณครูคะฉากนี้นะคะก็เหมือนเป็นละครฉากหนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นกระดาษใบหนึ่งที่เราจะเขียนอะไรลงไปในนี้เนี่ยนะคะ คุณครูก็เพิ่มนะคะ ในส่วนของฉากนั้นเพียง1ฉากทีนี้เวลาจะเพิ่มอย่างไรนะคะ เพิ่มฉากนะคะ คุณครูไปที่เพิ่มค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาจะให้เราตั้งค่านะคะ ชื่อนะของฉากของเรานะคะ ครูสามารถที่จะ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ ที่มันสื่อว่าวันนี้คุณครูจะใช้งานนะคะสำหรับคุณนุ้ยวันนี้ขอใช้คำว่า test ไปก่อนนะคะ ตกลงในส่วนของ test ตอนนี้นะคะ เราได้ฉาก1ฉากแล้วนะคะฉากเก่าที่มันมีอยู่เราไม่ได้สนใจนะคะ เอาฉากนี้ก่อนฉากที่เราตั้งค่าขึ้นมานะคะ ในกรณีที่เรากำลังเลือกฉากนี้อยู่นะคะ ตัวสีน้ำเงินนะคะ จะมีครอบเป็นสี่เหลี่ยมครอบอยู่ก็คือมันกำลังเลือกอยู่นั่นเองเนาะหลังจากนั้นนะคะ เราคลิกที่ฉากที่เราเพิ่มแล้วเนี่ยนะคะ ไปที่ส่วนของแหล่งสัญญาณ ในส่วนของแหล่งสัญญาณอันนี้นั้นนะคะ มันคือตัวที่คุณครูนะคะจะต้องเอามาใส่คุณครูต้องการใส่อะไรลงไปในคลิปวิดีโอของเราบ้าง อันแรกเลยนะคะ ขอบอกในส่วนที่เราสำคัญมากเลยที่เราต้องการจะใช้ก็คือหน้าของเราเองนะคะ คุณครูไปที่กรอบแหล่งสัญญาณนะคะ ที่เครื่องหมายบวกนี้นะคะ เมื่อเราเอาเมาส์ไปวางมันจะบอกเราว่าเพิ่มนะเราก็คลิกไปเลยค่ะเพิ่ม เมื่อเราคลิกที่บวกหรือเพิ่มนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่ามันมีสิ่งต่างๆให้เราเนี่ยเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แนะนำว่าสิ่งที่คุณครูจะใช้อันแรกเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Video Capture Device นะคะ เป็นส่วนของกล้องโน้ตบุ๊กของเรา ถ้าคุณครูสังเกตดีๆ ตอนนี้กล้องของโน้ตบุ๊กของเรานะคะ อาจจะยังไม่มีไฟขึ้นมา ถ้าคุณครูเลือกปุ๊บนะคะ มันจะ เริ่มให้เรา ตั้งชื่อเลยนะคะ อันนี้แนะนำว่าให้ครูตั้งชื่อให้มัน ค่อนข้างที่จะ จำได้ว่าอันนี้คือหน้าเรานะคะ หรือว่าเป็นภาพเราก็แล้วแต่เวลาที่เราควบคุมสัญญาณนะคะหรือว่าอัดตั้งค่าในส่วนของคลิปวิดีโอเนี่ยอัดคลิปวิดีโอของเราเนี่ย เราจะได้ไม่สับสน หลังจากนั้นคุณครูคลิกตกลงค่ะตกลง มันก็จะได้แหล่งกล้องนะคะคุณครูอาจจะเห็นว่าอันนี้คือในส่วนของหน้ากล้องของเรานะคะเราก็บอกว่าตกลงนะคะพิมพ์ตกลงไปเลยนะคะเราก็จะได้หน้าของเรามาอยู่ลักษณะประมาณนี้แล้วนะคะทีนี้บางคนบอกว่า พอคุณครูได้มาแล้วเนี่ยนะคะครูจะเห็นได้ว่ามันมีกรอบสีแดงนะคะคลุมอยู่ตัวนี้เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะขยายหรือว่าลดขนาดก็ได้นะคะหรือวางไว้ในตำแหน่งต่างๆก็ได้ก็คือใช้เมาส์คลิกนะคะลากไปแบบนี้เลยนะคะคุณครูสามารถที่จะไว้ตำแหน่งไหนก็ได้นะคะตอนนี้เรามีหน้าของเราแล้วนะคะมุมที่เป็นมุมที่เราต้องการนั้นนะคะมันขึ้นอยู่กับว่า Powerpoint ของคุณครูนั้นนะคะมันเป็นลักษณะแบบไหนหรือว่าตัวพื้นหลังที่เราต้องการนำเสนอเป็นแบบไหนตอนนี้คุณครูจะได้หน้าของตัวเองแล้วนะคะ คุณนุ้ยขออนุญาตนะคะเปิดงานนะคะ ทีนี้เราต้องการที่จะ นำเสนอด้วย Powerpoint นะคะสมมติว่าเป็น Powerpoint ก่อนสิ่งที่คุณครูจะต้องมีต่อไปนะคะก็คือ Powerpoint นะคะที่เป็น ของเราเองหรือไปเอาจากแหล่งอื่นก็ได้แต่ในวันนี้นะคะคุณนุ้ยขอ ใช้ในส่วนของ Powerpoint ที่คุณครูสร้างขึ้นมาเองนะคะเราก็ไปที่โฟลเดอร์ค่ะโฟลเดอร์ตัวนี้นะคะเราก็ไปหางานหรือ PowerPoint นะคะที่เราได้สร้างไว้แล้วนะคะอย่างเช่นตัวอย่างของครูนุ้ยนะคะในส่วนของ PowerPoint ตัวนี้ครูนุ้ยก็จะเปิดเลยนะคะแล้วก็ เราก็จะเข้ามาที่หน้า PowerPoint ตอนนี้ OBS ของเรายังทำงานอยู่นะคะยังมีหน้าเราอยู่นะยังไม่ต้องกังวลในส่วนนี้นะคะให้คุณครูไปที่ PowerPoint นะคะแล้วเรานะคะจะต้องไปตั้งค่า PowerPoint ก่อนนะคะเวลาเราจะใช้สอนนะคะ PowerPoint ตัวนี้เนี่ยนะคะเราจะต้องทำให้เต็มจอนะ ทำให้เต็มจอหรือคุณครูจะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะไม่ว่ากันแต่ว่าครั้งนี้ครูนุ้ยขอใช้ลักษณะของการใช้ PowerPoint แบบเต็มจอนะคะ ตอนนี้เนี่ยปัญหาก็คือถ้าคุณครูกดนะคะนำเสนอสไลด์ตรงด้านมุมขวามือนั้นนะคะมันจะทำให้หน้าจอนี้เต็มเลยนะคะเต็มเลยทีนี้พื้นที่การทำงานของ OBS Studio ของเรานั้นมันก็จะไม่เห็นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคุณครูเราจะ ออกจากการตั้งค่าหน้าจอตรงนี้ไปก่อนนะคะแล้วเราไปที่แถบเครื่องมือของ PowerPoint ของเรานะคะไปที่คำว่าการนำเสนอสไลด์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เรามาตั้งค่าการนำเสนอสไลด์ตรงนี้นะคะคลิกไปปุ๊บมันจะขึ้นหน้าต่างการตั้งค่าการนำเสนอแบบนี้นะคะให้คุณครูนั้นนะคะเลือกในส่วนของแบบแสดงแต่ละการนำเสนอหน้าต่างนะคะ และแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอาจจะใช้การนำเสนอโดยไม่มีภาพเคลื่อนไหว เพราะว่าบางทีบางท่านเนี่ยอาจจะใช้ภาพเคลื่อนไหวเยอะจนควบคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันจะวิบวับไปหมดเลย ก็ติ๊กตรงนี้ แต่ถ้าคุณครูบอกว่าไม่ได้ฉันต้องการให้มันมีภาพเคลื่อนไหวนะคะ คุณครูก็ ไม่ต้องติ๊กตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้คุณครูคลิกตกลง enter ที่ตกลงเลยนะคะ เสร็จแล้วลองโชว์หน้ากระดาษแบบนี้นะคะ เมื่อเราโชว์สไลด์แบบนี้แล้วนะคะ คุณครูจะเห็นได้ว่ามันเต็มจอก็จริง แต่เมื่อเรานำเอาจอเรานั้นนะคะ ไปแบ่งไว้ด้านข้างแบบนี้เนี่ย มันจะสามารถที่จะเป็นไงคะ ไม่เต็มจอนะคะ ทีนี้เราไปเปิดโปรแกรม OBS ของเราค่ะตอนนี้นะคะ ให้คุณครูนั้นนะคะ เปิดโปรแกรม OBS เป็นครึ่งหน้าแบบนี้นะคะ เราแบ่งเป็นครึ่งหน้าแบบนี้ เพื่อที่จะมีพื้นที่ในการควบคุมนะคะ ซ้ายมือเป็น Powerpoint ขวามือเป็น OBS ที่เราต้องการที่จะควบคุมนะคะ ลักษณะการแบ่งครึ่งหน้าจอแบบนี้ก็ง่ายมากนะคะ คุณครูเลื่อนแถบเมาส์นะคะ ไปที่ด้านบนสุดแถบเครื่องมือของ OBS นะคะ แล้วก็เหวี่ยงไปด้านข้างแบบนี้นะคะ มันก็จะแบ่งครึ่งหน้าจอให้ ไม่ต้องมีปัญหานะคะ บางคนบางท่านอาจจะแบบ ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่รุ่นใหม่ๆนะคะ มันก็อาจจะไม่ได้บ้างคุณครูก็ปรับขนาดเอาให้พอดีตามที่เราสามารถควบคุมโปรแกรมได้นะคะ หลังจากนั้นมาที่แหล่งสัญญาณค่ะ คุณครูไปที่เครื่องหมายเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังจะเพิ่มเครื่องมือด้านหลังของเราให้เป็น Powerpoint ถูกไหมคะ คุณครูคลิกเพิ่มเลยนะคะ คลิกเพิ่มเสร็จนะคะ ให้เราไปเลือกที่ Windows Capture นะคะ Windows Capture นะคะ หลังจากนั้นนะคะคุณครูก็ตั้งค่าให้มันสื่ออย่างที่บอกว่าเวลาที่เราควบคุมนะคะ สื่ออันนี้เราต้องให้รู้ว่ามันคืออะไรของเรา เมื่อครูคลิกโอเคนะคะ มันก็จะขึ้นแหล่งหน้าต่างของเราขึ้นมาให้นะคะ ตอนนี้ถ้าเราเลือกเนี่ยนะคะ มันจะมี ส่วนของ Powerpoint ให้เราเลือกที่ Powerpoint ส่วนใหญ่ถ้าเราเปิดไว้แล้วแล้วเรามา add หรือเอามาเพิ่มแหล่งสัญญาณแบบนี้เนี่ยนะคะ มันจะรู้เลยว่า อ๋อ เขาต้องการเอา Powerpoint มาแน่เลยหลังจากนั้นคุณครูก็คลิกตกลงค่ะ เวลาหลังจากตกลงแล้วนะคะ เราไม่ได้ต้องการหน้าจอเล็กแบบนี้ถูกไหมคะ ให้คุณครูนั้นนะคะ ตัดค่ะ ตัดตัวพื้นที่ที่ไม่ต้องการออกนะคะ โดยการกด Alternate ค้างไว้นะคะ แล้วคุณครูก็ลากนะคะ Alternate ค้างไว้นะคะ ALT นะ แล้วครูก็ลากบริเวณที่คุณครูต้องการเลยนะคะ ให้เป็นกรอบลักษณะแบบนี้ ทีนี้ต้องการที่จะทำให้เต็ม คุณครูจะใช้วิธีง่ายๆแบบกลางแบบนี้เลยก็ได้ โดยที่ไม่ต้องคลิก Alternate ค้างไว้นะคะ ก็ได้ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ คุณครูคลิกขวานะคะ คลิกขวาแล้วไปที่ transform นะคะ transform นะคะ แล้วก็เลือกที่ fit screen fit to screen นะคะมันก็จะได้เต็มจอทีนี้หน้าคุณนุ้ยหายไปไหนคะหน้าคุณครูก็จะหายไปนะคะเพราะว่ามาดูที่แหล่งสัญญาณนี้สักนิดนึงนะคะ แหล่งสัญญาณนี้นะคะตอนนี้เนี่ยมันจะมี2อย่างให้เราดูนะคะก็คือ PPT กับภาพเรานะคะตอนนี้มันก็เหมือนกระดาษที่ซ้อนอยู่นะคะตอนนี้ PPT หรือ Powerpoint ของเราอยู่ด้านบนสุดค่ะให้คุณครูไปคลิกเมาส์นะคะลากคลิกแล้วลากค้างนะคะเอาหน้าตัวเองขึ้นมาด้านบน ก็จะได้ลักษณะของหน้าเราแล้วนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะบันทึกวิดีโอนั้นเนี่ยให้เราเปิดไว้แบบนี้เลยค่ะสองข้างแบบนี้ตอนนี้คลิปของเรานะคะจะเห็นแต่ในส่วนของด้านขวามือนะคะแต่ว่าเวลาเราจะควบคุมนั้นให้เรามาควบคุมในฝั่งของซ้ายมือนี้นะคะหมายความว่าเอาเมาส์เนี่ยมาวางไว้หน้าต่างซ้ายมือแล้วคุณครูก็คลิกนะคะ next หรือว่าย้อนกลับก็ได้นะคะไปข้างหน้าหรือย้อนกลับเนี่ยโดยควบคุมหน้าต่างซ้ายมือนะคะส่วนตรงหน้าของ โปรแกรมของเราตอนนี้เนี่ยเราพร้อมอัดแล้วนะคะแล้วคุณครูจะเริ่มอัดอย่างไรนะคะเริ่มอัดคลิปอย่างไรก็ตรงนี้เลยค่ะด้านขวาสุดจะมีตัวควบคุมอยู่นะคะให้คลิกที่เริ่มบันทึกแต่เดี๋ยวก่อนนะคะสำหรับคุณครูที่ได้ไปตั้งค่าไว้แล้วนะคะในคลิปก่อนที่คุณนุ้ยได้บอกไว้นะคะตั้งค่าในส่วนของ ปุ่มคีย์ลัดถ้าคุณครูกด S นะคะมันจะสตาร์ทนะคะกลับไปดูให้ก็ได้นะคะไฟล์ในส่วนของการตั้งค่าใช่ไหมคะ ในส่วนของ ปุ่มลัดตรงนี้ค่ะคุณครูได้บอกไว้ว่าถ้าใช้ปุ่ม S นั้นนะคะ มันจะเป็น start ส่วนใช้กดปุ่ม P มันก็จะเป็น stop นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้การกดปุ่ม แป้นพิมพ์ได้นะคะคุณครูมีตัวเลือก2อย่างนะคะคือเริ่มบันทึกโดยการคลิกตรงตัวควบคุมด้านซ้ายมือสุดหรือกดปุ่ม S ก็ได้นะคะในที่นี้คุณครูนุ้ยขอใช้เริ่มบันทึกนะคะคุณครูเริ่มบันทึกเมื่อไหร่เนี่ยคุณครูก็คลิกที่เริ่มบันทึกเลยนะคะหลังจากเริ่มบันทึกเนี่ยตอนนี้เราจะบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะนำเมาส์เรานั้นนะคะ ไปควบคุมในฝั่งซ้ายมือที่เป็น Powerpoint นะคะสมมติคุณครูเริ่มอัดนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆนู่นนี่นั่นนะคะ next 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 ไปเนี่ยนะคะคุณครูควบคุมเสร็จตอนนี้นะคะณตอนนี้เราอัดอยู่ถูกไหมคะสังเกตได้ว่าตรงตัวควบคุมนะคะมันจะขึ้นคำว่าหยุดบันทึกเป็นสีเทาให้เราหมายความว่าคุณจะกดได้แค่หยุดบันทึกเท่านั้นนะตอนนี้คุณไม่สามารถสตาร์ทได้เพราะคุณกำลังอัดอยู่สมมุติว่ามันจบแล้วนะคะคุณครูก็กดหยุดบันทึกหรือปุ่ม P ก็ได้เพราะเราตั้งค่าปุ่ม P ไว้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะคุณครูบอกจำไม่ได้ตั้งค่าไว้ว่า ฉันจะต้อง ไปเปิดที่ไหนนะคะ ให้คุณครูไปที่แถบ OBS ตอนนี้ซ้ายมือเราไม่สนใจแล้วนะคะ เราสนใจด้านขวามือ กดที่ปุ่มไฟล์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็คลิกคำว่า show recording นะคะ ก็คือคุณโชว์ให้ฉันดูหน่อยซิเมื่อกี้ฉันอัดอะไรไปอะไรแบบนั้น <laughs> นะคะ show recording มันก็จะขึ้นมาอันนี้ของคุณนุ้ยอาจจะเยอะนะคะ มันก็จะขึ้นมาที่ โฟลเดอร์ที่คุณครูต้องการเลยนะคะ แล้วคุณครูก็สามารถที่จะไปคลิกนะคะ ลองดูซิว่าคลิปที่ฉันอัดเป็นอย่างไร
เริ่มบันทึกเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะ
หลังจากเริ่มบันทึกเนี่ยตอนนี้เราจะบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทั้งภาพทั้งเสียงมาชัดนะคะ
เรา
ชัดดีชัดดี โอเคเลยนะคะ คุณครูก็จะสามารถอัดคลิปจาก โปรแกรม OBS Studio ได้แล้วนะคะ อันนี้สำหรับการใช้ Powerpoint แล้วก็หน้าจอสำหรับ part หน้านะคะ เดี๋ยวครูนุ้ยนะคะ จะ สอนนะคะในส่วนของฟิลเตอร์ใส่หน้าตัวเองให้เป็นวงกลม หรือพื้นหลังลบนะคะ หรือว่าแทรกแหล่งสัญญาณอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ Powerpoint สำหรับ part นี้นะคะ เอาไว้แค่ในส่วนของ Powerpoint นะคะ แล้วก็ยังไงก็ขอฝากนะคะคุณครูทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมถ้าคิดว่าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ขอให้คุณครูนั้นนะคะ กด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้ครูนุ้ยด้วยนะคะ อาจจะมีคนข้างหลังมารบกวนนิดนึงนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ